โอเค สุขสันต์เทศกาล Halloween ทุกคนด้วย แล้วก็อัปเดตในวันนี้ก็มีหลายอย่างที่ต้องมาคุยกัน และก็จะเป็นของฟรีแบบไม่มีเงื่อนไขอีกแล้ว แค่ล็อกอินเข้ามาเล่นในเกม จี ที เอ Online เนี่ย ก็จะได้รับหน้ากากฟรี จะเป็นหน้ากากที่ชื่อว่า Red Flaming Skull Mask แล้วก็ยังไม่หมดนะ แล้วก็มีเสื้อฟรีตัวหนึ่ง แล้วก็จะมีไอ้ร่มชูชีพฟรีอันหนึ่งด้วย ก็ถือว่าโอ้โคตรดีอะและถ้าก่อนหน้านี้ใครยังไม่ได้เข้ามารับหน้ากากฟรีที่เขาแจกในสัปดาห์ก่อนๆเนี่ย สัปดาห์นี้ก็น่าจะเป็นสัปดาห์สุดท้ายแล้ว เพราะว่าเดี๋ยวมันก็หมดช่วงเทศกาล Halloween ในสัปดาห์นี้แหละ ก็เข้ามาก็จะได้รับพวกหน้ากากพวกนี้ แล้วก็จะมีเสื้อตัวที่ตัวสีขาวที่เขาแจกไปสัปดาห์ก่อนนะ ยังไงก่อนที่จะไปดูอย่างอื่นในสัปดาห์นี้ก็เหมือนจะมีข่าวออกมาว่า Rockstar เขากำลังปรับปรุง patch ใน ดี แอล ซี Chop Shop ที่ถ้าใครมีไอ้ธุรกิจ Salvage Yard เนี่ยก็จะรู้กันว่าเราสามารถมีรถที่มันสามารถเคลมได้ถ้าไปเล่นไอ้ภารกิจอะไรอย่างงี้ใช่ไหม ซึ่งในตอนเนี้ยมันก็จะมีทั้งหมด หก คันเท่านั้นเองที่เราสามารถไปเล่นภารกิจมาแล้วก็เอามาแบบเคลมเป็นเจ้าของได้ ซึ่งในอนาคตเนี่ยก็จะมีคันอื่นเข้ามา แล้วก็มันมีการเปลี่ยนแปลงนิดหน่อยที่จากก่อนหน้าเนี่ยมันต้องรอบางสัปดาห์นะที่ไอ้หกคันเนี่ยมันจะขึ้นให้เราเคลม ซึ่งหมายความว่าในบางสัปดาห์เนี่ยมันมีคันใดคันหนึ่งในหกคันนี้อยู่ก็จริง แต่มันก็ไม่สามารถเคลมได้ ซึ่งเป็นอะไรที่งงมาก Rockstar เขาก็เปลี่ยนใหม่แล้ว ถ้าเกิดว่ามีคันใดคันหนึ่งเข้ามาอีกในหกคันนี้นะ ก็จะสามารถเคลมได้ตลอดเลย ก็อาจจะเป็นไปได้ว่าในอนาคตอาจจะมีรถที่ให้เราเนี่ยเป็นเจ้าของได้ฟรีเพิ่มมากขึ้น หรือไม่ก็ถี่มากขึ้นประมาณนี้ผมก็ยังไม่รู้เหมือนกัน แต่ที่แน่ๆเร็วๆนี้ก็จะมีรถสองคันใหม่ที่สามารถเคลมได้ แล้วก็ดูแล้วน่าจะเป็นของรางวัลในช่วงแบบปีใหม่อะไรดูจากลายรถแล้วก็การตกแต่งแล้วโหโบใหญ่ขนาดนี้ ก็จะเป็นรถ Comet Safari แล้วก็ Clix ก็รอรับกันได้เลย จริงๆของฟรีในสัปดาห์นี้ยังไม่หมด แต่ว่ามันดูรถฟรีแบบมีเงื่อนไขกันแบบว่องไวนะ สัปดาห์นี้ก็จะเป็นรถที่ชื่อว่า Bravado Gauntlet Classic วิธีปลดล็อกก็ไม่ยากเท่าไหร่ ไปแข่งใน เอส Car Meet ให้ได้อันดับ ห้า ขึ้นไป สอง วันติดต่อกัน ส่วนรถลองขับในโชว์รูมพี่เหม่งสีเมียนก็ยังมีรถที่มันอยู่ในเทศกาล Halloween อยู่ ก็น่าจะเป็นสัปดาห์สุดท้ายและใครยังไม่ลองขับ หรือว่ายังไม่ซื้อคันไหนก็รีบเลยนะ ส่วนรถใน Luxury Autos ก็มี สอง คันอันนี้ ส่วนรถลองขับ สาม คันใน S Car Meet มีรถที่ผมชอบอยู่ แล้วก็เป็นรถที่โดนออกจากเกมในตอนนี้ด้วยก็คือ เอ็กซ์ เอ ยี่สิบเอ็ด ถ้าใครสนใจเนี่ยก็ไปลองขับดูก่อนได้ แล้วก็ถ้าลองแล้วชอบก็ไปกดซื้อได้ที่ แอล เอส Car Meet มันจะจอดอยู่ มาดูสำหรับรถเงินสัปดาห์นี้เออบอกเลยว่ามันไม่มีอะไรที่น่าสนใจสำหรับผมนะ อย่างแรกก็จะเป็นโบนัสเงินคูณสอง แล้วก็ อาร์ พี คูณสองสำหรับ Judgment Day แล้วก็โบนัสเงินคูณสอง อาร์ พี คูณสอง อีกอันนึงก็คือ Alien Survival อันนี้น่าจะเล่นสนุกอยู่พวกโหมด Survival อะไรเงี้ยมันเล่นคนเดียวได้นะ แล้วก็โบนัสเงินคูณสอง อาร์ พี คูณสอง อย่างสุดท้ายนั่นก็คือ Street Dealer อันนี้จะเป็นคนที่คอยรับซื้อผลผลิตในธุรกิจ เอ็ม ซี ของเราเท่าไหร่ ถามว่ามันดีไหมมันก็ไม่แย่ แต่ว่าถ้าจะให้ดีนี่น่าจะมีบกโบนัสเงินธุรกิจอะไรอย่างนี้น่าจะดีกว่า แต่สัปดาห์นี้ไม่มี และอย่างที่ผมเกริ่นไปในสัปดาห์นี้น่าจะเป็นเทศกาล Halloween เป็น week สุดท้ายแล้ว เพราะงั้นก็รีบกันด้วย อย่างของฟรีเนี่ยก็จะเป็นพวก tattoo พวกลายหัวกะโหลกอะไรฟรีอะไรเงี้ยก็น่าจะอยู่เป็นสัปดาห์สุดท้าย แล้วก็ จะเป็นสัปดาห์สุดท้ายที่เราสามารถซื้อพวกรถที่มันอยู่ในเทศกาล Halloween ต่างๆอะไรเงี้ยพอหมดสัปดาห์นี้ไปปุ๊บเราก็จะไม่สามารถซื้อได้แต่ว่าถ้าเราซื้อมาแล้วมันก็ยังอยู่ในโรงรถแล้วก็เอามาขับเล่นได้ปกตินะส่วนของลดราคาสัปดาห์นี้ก็ลด สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะเป็นพวกยานพาหนะอยู่ในเทศกาล Halloween นี้เหมือนกับสัปดาห์ก่อนๆนะส่วนของลดราคา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะมียานพาหนะสองคันก็จะมี Dinka Jester แล้วก็จะมี Enas Super Diamond ส่วนของลดราคา สามสิบเปอร์เซ็นต์ ทั่วไปก็จะเป็นยานพาหนะสี่อย่างตามที่เราเห็นนี้และสำหรับของฟรีในกิจกรรม Weekly Challenge รายสัปดาห์เนี่ยก็ให้เราไปเล่นโหมด Adversary เล่นอะไรก็ได้นะตามที่เขาบอกเนี่ยให้เล่นให้ครบสองรอบก็จะปลดล็อกหน้ากาก Orange Flaming Skull Mask ซึ่งก่อนหน้านี้มันจะเป็นสีแดงใช่ไหมอันนี้มันจะเป็นสีส้มจะได้รับหน้ากากฟรีแล้วก็ได้เงินในเกมไปด้วย หนึ่งแสน ก็ถือว่าไม่ยากนะและถ้าใครชอบของหายากก็ไม่ควรพลาดกิจกรรม ยู เอฟ โอ ในสัปดาห์นี้หรือต้องบอกจริงๆก็คือในวันนี้นะวันที่สามสิบเอ็ดเนี่ยจะเป็นวันสุดท้ายที่จะมี ยู เอฟ โอ ออกมาทุกลำเลยก็ว่าได้ให้เราไปถ่ายรูปเพื่อเอาของรางวัลแล้วก็เราจะสามารถโดน ยู เอฟ โอ จับตัวไปได้เพื่อไปเล่นกิจกรรมพิเศษแล้วก็จะได้รับของรางวัลฟรีอะไรประมาณเนี้ยก็สนใจลองไปดูได้แต่ถ้าจะให้คะแนนสัปดาห์ Halloween สัปดาห์สุดท้ายนี้ผมว่าให้ห้าเต็มสิบนะเพราะว่าถ้าเทียบกับปีก่อนๆนี่มันมีอะไรที่น่าสนใจเยอะกว่านี้ในความรู้สึกของผมแล้วก็ถึงมันจะไม่แย่แต่มันก็ไม่ดีขนาดนั้นอย่างมันไม่ได้มีธุรกิจอะไรคูณสองให้เรามาเล่นแล้วก็ไม่ได้มีธุรกิจที่ลดราคาดีๆเลยแต่เดี๋ยวพอหมดเทศกาล Halloween นี้ไปก็จะเข้าสู่ช่วง ดี แอล ซี ใหญ่ซึ่งจะมีอัปเดตใหญ่เข้ามาแล้วก็จะมีรถคันใหม่อะไรอย่างนี้ก็ต้องรอดูกันอีกทีนึงเพราะเดี๋ยวยังไงปีหน้าเนี่ยเขาก็ต้องโปรโมทเกม จี ที เอ ภาคหกและมันต้องมีอัปเดตใหญ่เพื่อมาให้คนมาเล่น จี ที เอ กันแล้วก็มันต้องมีอะไรน่าสนใจเข้ามาแน่นอนแต่ยังไงวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกคนที่สนับสนุนทั้งคนที่เข้ามาดูเฉยๆคนที่กดไลค์คลิปนี้แล้วก็คนที่คอมเมนต์โดยเฉพาะคนที่สมัครสมาชิกจะเป็นกำลังใจสำคัญในการให้ผมเนี่ยทำคอนเทนต์ดีๆต่อไปในอนาคตก็ขอขอบคุณทุกคนด้วยและไงไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าตอนนี้ขอตัวไปก่อนไปละ see ya.